กราบสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม Mozz Video เมื่อชายคนหนึ่งบริจาคสเปิร์มตัวเอง จนทำให้เขามีลูกถึง 533 คน และเหล่าลูกๆก็อยากรู้ตัวตนว่าพ่อของพวกเขาเป็นใคร เรื่องราวแสนปั่นป่วนจะเป็นอย่างไร มารับฟังไปพร้อมๆกันครับ กับการสปอยหนังเรื่อง Delivery Man ผู้ชายขายน้ำ หนังเปิดมาที่พระเอกของเรา เดวิด ชายวัยกลางคน เขาทำอาชีพเป็นคนขับรถส่งเนื้อ ที่เป็นธุรกิจของครอบครัว โดยมีพ่อและพี่ชายอีก2คนช่วยกันดูแล เดวิดเป็นคนไม่ค่อยเอาไหนในชีวิต เขามักจะตัดสินใจในสิ่งที่ผิดพลาดอยู่เสมอ ซึ่งตอนนี้เขาก็เป็นหนี้เงินกู้ถึง 80,000 ดอลลาร์ จากการกู้เงินไปลงทุนแชร์ลูกโซ่ ซึ่งเขาก็ขอยืมเงินพี่ชายที่ชื่ออเล็กซี่ แต่พี่ก็ไม่มีให้ยืมครับ แถมด่าซ้ำ อเล็กเนี่ยจึงบอกพี่ว่าเขาเนี่ยจะปลูกกัญชาขาย แถมให้พี่ช่วย พี่เนี่ยก็บอกว่าจะบ้าหรือไงไม่อยากติดคุก จากนั้นเดวิดก็ไปกู้เงินจากสถาบันการเงินต่างๆ แต่ก็ไม่มีที่ไหนให้เขากู้เลย เพราะอเล็กไม่มีหลักประกันอะไรค้ำสักอย่าง ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้รับมอบหมายจากพ่อให้ไปเอาชุดบาสเกตบอลที่สั่งตัดเอาไว้ เพื่อใส่ถ่ายรูปครอบครัว พออเล็กได้ชุดมา เขากลับไปปลูกกัญชาอยู่ที่ห้อง ซึ่งก็ดันไปจอดรถไว้ที่ห้ามจอด จนตำรวจเนี่ยยึดรถไป แถมชุดเนี่ยยังอยู่ในนั้น พอถึงเวลาถ่ายรูปครอบครัว ก็มีเพียงเดวิดเนี่ยได้ใส่ชุดบาสถ่ายรูปอยู่คนเดียว จากนั้นเดวิดก็ไปหาแฟนสาวที่คบหากันอยู่ครับ เธอชื่อว่าเอมม่า ซึ่งเดวิดเนี่ยไม่ได้มาหาเธอนานแล้ว แถมหลบหน้าหลบตา เพราะไม่อยากให้เธอรู้ว่าเขาเนี่ยติดหนี้อยู่ และตอนนี้ก็ปลูกสมุนไพรอยู่ห้อง โดยเอมม่าเนี่ยเธอได้บอกว่าตอนนี้เธอกำลังตั้งท้อง พอเดวิดได้ยินอย่างนั้นเนี่ยเขาก็อึ้งพูดไม่ออก แต่เอมม่าเธอก็รู้ดีครับว่าเดวิดเป็นคนไม่เอาไหน เธอจึงบอกว่าจะไม่ให้เดวิดเดือดร้อนในเรื่องนี้เลย และเดวิดก็ได้ไปหาเพื่อนสนิทของเขาที่ชื่อว่าเบรตเป็นทนายลูกสี่ เดวิดบอกเบรตว่าเขากำลังจะเป็นพ่อคนและตื่นเต้นอย่างมาก แต่เบรตเนี่ยก็ดันไม่มั่นใจเพื่อนซะงั้นครับ เพราะเดวิดเนี่ยล้มเหลวทุกอย่างในชีวิต แถมบอกว่าการเป็นพ่อเนี่ยไม่ได้สนุกอย่างที่เขาคิดไว้หรอกนะ และเมื่อเดวิดกลับที่พัก เขาก็ดันมาเจอใครไม่รู้อยู่ในห้องพักตัวเอง ชายคนนี้เนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยเป็นทนายครับ เดวิดเนี่ยก็นึกว่าเป็นเจ้าหนี้ ก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนทำความสะอาดตึก แต่ทนายก็บอกว่าเขาเนี่ยมาจากคลินิกที่รับซื้อสเปิร์มผู้ชาย และเท้าความกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อน เดวิดเนี่ยเคยขายสเปิร์มให้คลินิกคลินิกหนึ่งถึง 693 ครั้ง ตัวเหลืองกันเลยทีเดียว น้ำเชื้อเดวิดเนี่ยก็โคตรแข็งแรง ทำให้ผู้หญิงทั้งหมดที่ซื้อน้ำเชื้อไปเนี่ยกำเนิดลูกออกมา 533 คน และ 142 คนก็อยากรู้ว่าใครเนี่ยเป็นพ่อของพวกเขา พอเดวิดได้ฟังอย่างนั้นก็ช็อกเลยนะ อยู่ดีๆมีลูก 500 กว่าคน ก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เดวิดครับ และก็ไล่ทนายกลับไป จากนั้นเดวิดก็เอาเรื่องนี้ไปบอกเบรตเพื่อนสนิท ซึ่งเบรตเนี่ยก็บอกว่าจะช่วยเขาโดยจะเป็นทนายให้ เดวิดเนี่ยก็เล่าว่าทุกครั้งที่เขาไปบริจาคสเปิร์มเนี่ยเขาจะใช้นามแฝงว่าสตาร์บัคโดยเซ็นสัญญาปกปิดความลับทุกครั้ง และเบรตเนี่ยก็จะช่วยฟ้องร้องคลินิกเรื่องที่ใช้น้ำเชื้อเดวิดมากเกินไป จนทำให้เกิดความวุ่นวาย แถมคดีนี้เนี่ยยังเป็นคดีที่ไม่เคยเกิดขึ้น เบรตเนี่ยก็เลยอยากทำคดีนี้มากๆ และก่อนจะกลับเนี่ยเขาก็ได้ยื่นข้อมูลลูกทั้งหมด 533 คนให้เดวิดกลับไปดูที่บ้านพอเดวิดกลับมาบ้านเขาก็ได้เปิดแฟ้มข้อมูลของเหล่าลูกๆของเขา พอหยิบมาดูใบแรก เขาก็คิดอะไรบางอย่างออก เดวิดจึงกลับไปหาเบธอีกครั้ง และยื่นข้อมูลลูกคนแรกที่เขาหยิบออกมาให้ดู เขาชื่อว่าแอนดรูเป็นนักบาสดาวรุ่ง เดวิดเนี่ยจึงชวนให้ไปดูลูกชายแข่งบาสเป็นเพื่อนหน่อย และทั้งคู่ก็ไปดูลูกชายเดวิดที่สนามแข่งบาสเกตบอล พอเดวิดได้เห็นลูกตัวเองก็ดีใจมาก เชียร์ลูกออกหน้าออกตา แถมยังรู้สึกภูมิใจในลูกตัวเองไปอีกพอแข่งจบทั้งคู่นั้นก็มาดื่มกันต่อครับ เบธเนี่ยก็ได้บอกเดวิดว่าเรื่องคดีความเนี่ยเขาเนี่ยจะบอกศาลว่าเดวิดเนี่ยสติไม่ดีเพราะเรื่องเนี่ยจะได้ง่ายๆ แต่เดวิดเนี่ยเขาก็ไม่ยอมครับ เพราะว่าเขาเนี่ยสติดีเต็มร้อยถึงจะมีลูก500กว่าคนก็เถอะ จากนั้นเดวิดก็รู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น เขาจึงไปบอกเอมม่าแฟนของเขา ซึ่งเอมม่าเนี่ยก็เป็นตำรวจซะด้วยนะ เดวิดเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยขอโอกาสเธออีกครั้งเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต และจะให้เอมม่าเนี่ยยอมรับให้ได้ว่าเขาเนี่ยสมควรเป็นพ่อและเดวิดก็ได้หยิบข้อมูลลูกคนที่2ออกมา และเขาก็ได้เดินทางไปหาลูก ซึ่งลูกคนนี้เนี่ยก็ทำอยู่ร้านกาแฟ เป็นหนุ่มหล่อที่ชื่อจอร์จ เดวิดเข้าไปทำท่าสั่งกาแฟ แต่ดูเหมือนจอร์จเนี่ยจะอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดวิดเนี่ยก็เลยบอกให้จอร์จเนี่ยบริการลูกค้าดีๆหน่อย ซึ่งจอร์จเนี่ยก็เลยบอกเขาว่าจะให้อารมณ์ดีได้ไง เพราะเขาเนี่ยไม่อยากทำงานนี้ แต่เขาเนี่ยอยากเป็นนักแสดง แถมวันนี้ยังต้องมาเฝ้าร้าน ทำให้เขาเนี่ยไป cast งานไม่ได้ ซึ่งเดวิดเนี่ยก็รับกาแฟและก็เดินออกไป เขาเนี่ยก็คิดว่าจะช่วยลูกยังไง และเดวิดเนี่ยก็กลับมาบอกลูกครับว่าจะเฝ้าร้านให้ แถมให้ยืมรถไป cast งาน จอร์จเนี่ยก็งงๆนะ จู่ๆจะมาเฝ้าร้านให้ซะงั้น แต่เขาเนี่ยก็อยาก cast งานมากๆ ก็เลยตัดสินใจไป ซึ่งพอจอร์จไปเท่านั้นแหละ ตอนแรกเนี่ยไม่มีลูกค้าเลย ตอนนี้เนี่ยเต็มร้านทำให้เดวิดเนี่ยต้องชงกาแฟมั่วให้ลูกค้าครับ แถมเจ้าของร้านเนี่ยยังมาเห็น ก็เลยไล่เดวิด แถมยังไล่จอร์จออกจากงานอีก เดวิดก็ไปรอจอร์จอยู่หน้าร้าน พอจอร์จกลับมา เดวิดก็บอกว่าเขาเนี่ยโดนไล่ออกแล้วนะ จอร์จเนี่ยกลับบอกว่าเขาเนี่ย cast งานผ่าน ได้เป็นนักแสดงสมใจแล้วทำให้เดวิดเนี่ยดีใจมากครับ และก็ยินดีด้วยกับจอร์จ จากนั้นเดวิดก็กลับมาบ้านและนำข้อมูลลูกคนต่อไปออกมาดูทันที ซึ่งเขานะก็รีบไปตามหาลูกตามที่อยู่ และก็ได้เจอลูกสาวที่ชื่อว่าคริสเตน เดวิดก็ปลอมเป็นคนส่งพิซซ่าขึ้นไปห้องลูก ซึ่งก็ได้พบว่าลูกสาวคนนี้เนี่ยกำลังทะเลาะกับแฟน และดูเหมือนเธอเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเงิน เดวิดเนี่ยก็บอกคริสเตนว่าวันนี้เนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าพิซซ่า เธอได้รับรางวัลกินฟรี ซึ่งคริสเตนเนี่ยจู่ๆเธอเนี่ยก็เงียบไม่ตอบเดวิดซะงั้น เดวิดจึงรีบเข้าไปดู แล้วก็พบว่าเธอเนี่ยใช้ยาเสพติดจนตัวเองเนี่ยช็อกเลยครับเดวิดก็รีบพาเธอส่งโรงพยาบาลทันทีพอคริสเตนรู้สึกตัวเธอก็พยายามหนีออกจากโรงพยาบาลโดยหมอเนี่ยก็ถามว่าเดวิดเนี่ยเป็นอะไรกับเธอคริสเตนเนี่ยก็ชิงตอบบอกว่าเขาเนี่ยเป็นพ่อของหนูเพื่อเดวิดเนี่ยจะได้เซ็นปล่อยเธอได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอก็ยังไม่รู้ว่าเดวิดเป็นพ่อจริงๆครับพยาบาลเนี่ยก็เลยบอกเดวิดว่าอยากให้เธอเนี่ยเข้าโปรแกรมบำบัดยาเสพติดเดวิดก็เลยไปถามคริสเตนแต่เธอนั้นก็บอกว่าเธอไม่อยากบำบัดบอกว่าเธอน่ะเลิกเองได้และตอนนี้เนี่ยเธอเพิ่งได้งานใหม่ถ้าบำบัดเนี่ยจะทำให้เธอสูญเสียทุกอย่างเดวิดก็เลยกลับไปบอกหมอแต่หมอเนี่ยก็ขอร้องเดวิดบอกว่าถ้าเขารักลูกเนี่ยให้ลูกบำบัดยาเถอะเดวิดก็กลับไปหาคริสเตนอีกครั้งถามคริสเตนว่าทำงานที่ไหนและสุดท้ายเดวิดก็ยอมให้คริสเตนเนี่ยกลับบ้านครับแต่เขาเนี่ยก็ขอร้องเธอว่าพรุ่งนี้เนี่ยเธอจะต้องไปทำงานอย่างที่เธอบอกซึ่งคริสเตนเนี่ยก็สัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้เขาผิดหวังและเข้าไปกอดเดวิดขอบคุณซึ่งเดวิดเนี่ยก็รู้สึกดีมากพอวันต่อมาเดวิดก็มาเฝ้าดูอยู่ที่ทำงานคริสเตนครับว่าเธอน่ะจะมาทำงานจริงไหมแต่ก็รออยู่นานมากแต่สุดท้ายเธอเนี่ยก็มาทำงานจริงๆเดวิดเนี่ยก็ดีใจมากที่เขาเนี่ยตัดสินใจถูก จากนั้นเดวิดก็คิดจริงจังกับชีวิตขึ้นอีกโดยเอากัญชาที่ห้องเนี่ยมาทิ้งคนเก็บขยะมาเห็นเนี่ยดีใจกันใหญ่และเดวิดก็ตัดสินใจเอาข้อมูลลูกทุกคนเนี่ยออกมาแปะฝาผนังบ้านและออกไปตามหาลูกทุกคนของเขาทั้งนักดนตรีคนขายของชำมัคคุเทศก์ครูสอนว่ายน้ำนักดื่มตัวยงคนทำเล็บลูกสาวคนไหนสวยเนี่ยก็ตามด่าผู้ชายที่แซวไปหมดซึ่งเดวิดก็จะมาแอบดูและคอยช่วยเหลือในเรื่องที่เขาเนี่ยพอช่วยได้เวลาต่อมาเอมม่าก็ได้มาหาเดวิดเพื่อขอให้เดวิดเนี่ยไปเป็นเพื่อนตรวจอัลตราซาวด์ลูกในท้องและเมื่อไปตรวจเดวิดได้เห็นลูกของเขาก็ตื่นเต้นกว่าแม่ซะอีกพอเสร็จทั้งสองก็มาคุยกันเอมม่าเนี่ยเธอกลับไม่แน่ใจว่าเธอเนี่ยพร้อมจะเลี้ยงลูกหรือยังซึ่งเดวิดเนี่ยก็บอกเธอว่าลูกเนี่ยเป็นของขวัญที่สวยงามที่สุดแล้วเอมม่าเนี่ยถึงกับงงวันนี้เดวิดแม่งมาแปลกเอมม่าก็บอกอีกว่าเธอยอมรับให้เดวิดเนี่ยเป็นพ่อเด็กได้แล้วแต่มีข้อแม้คือเขาจะต้องไม่เหลวไหลในชีวิตอีกเดวิดก็ตอบตกลง จากนั้นเดวิดก็ออกไปหาลูกของเขาต่อซึ่งลูกที่เขาไปหาครั้งนี้เขาเป็นหนุ่มพิการพูดไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลพอได้เจอกับลูกพยาบาลเนี่ยก็ขอให้เดวิดเนี่ยเข้าไปหาเขาสักหน่อยซึ่งเดวิดก็ได้ใช้เวลากับลูกของเขาพอเดวิดกลับพยาบาลเนี่ยก็ขอบคุณเดวิดมากที่ยอมสละเวลาเดวิดเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ได้คุยอะไรกันเลยพยาบาลเนี่ยก็บอกว่าแค่นี้เนี่ยก็ดีมากแล้วจากนั้นไม่นานงานประชุมของเหล่าลูกๆของเดวิดทั้งหมด 533 คนเนี่ยก็จัดขึ้นเดวิดก็ได้มาที่นี่ด้วยและมานั่งอยู่ท่ามกลางลูกๆของเขากว่า 500 คนซึ่งงานประชุมก็กำลังถกกันว่าจะเรียกร้องให้พ่อของพวกเขาที่ใช้นามแฝงว่าสตาร์บัคเปิดเผยตัวตนดีไหม ซึ่งก็มีคนที่อยากให้ทำและไม่อยากทำเดวิดเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นคนในงานเนี่ยก็นึกว่าเขาเนี่ยจะพูดอะไรก็เลยยื่นไมค์ให้เดวิดเนี่ยก็เลยบอกทุกคนว่าเข้าใจพวกเขาดีบอกทุกคนเนี่ยคือพี่น้องกันแถมวันนี้ยังได้มาเจอกันพร้อมหน้าพร้อมตาไม่ว่าปัญหาอะไรเนี่ยต้องผ่านไปได้แน่นอนพูดจบเนี่ยทุกคนก็ตบมือให้พอเลิกงานคริสเตนก็ได้เข้ามาหาถามเดวิดว่าเขามาทำอะไรที่นี่เดวิดเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กพิการที่มางานนี้ไม่ได้จากนั้นลูกอีกคนเนี่ยก็มาทักอีกแล้วก็อีกคนเนี่ยก็มาทักมาทักเป็น10ลูกๆเนี่ยถึงกับงงครับเดวิดแม่งรู้จักทุกคนพอจะกลับเบธเพื่อนสนิทเนี่ยก็รีบเข้ามาคุยด้วยครับและต่อว่าที่เขาเนี่ยมางานนี้เพราะอาจจะมีผลต่อรูปคดีได้บอกให้เดวิดเนี่ยเลิกไปคอยช่วยเหลือลูกๆได้แล้วเพราะเดวิดเนี่ยมักจะคิดผิดเสมอแต่ครั้งนี้เดวิดก็มั่นใจว่าเขานั้นตัดสินใจถูกครับและก็เดินหนีไปซึ่งก็ดันมีลูกคนหนึ่งของเดวิดบังเอิญได้ยินเรื่องที่ทั้งสองเนี่ยคุยกันเข้า พอเดวิดกลับมาบ้านเขาก็มาเจอเจ้าหนี้เนี่ยรอทวงเงินอยู่เดวิดก็ถูกพวกมันทวงน้ำให้หาเงินมาคืนพอมันกลับเดวิดเนี่ยก็โทรยืมเงินเพื่อนทุกคนที่รู้จักเลยครับแต่ก็ไม่มีใครให้ยืมเลยนะและจู่ๆก็เหมือนมีคนเข้ามาในห้องอีกละพอไปดูก็ได้เจอกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งเขามีชื่อว่าวิกโก้โดยวิกโก้เนี่ยบอกเดวิดว่าเขารู้เรื่องที่เดวิดเป็นพ่อเขาแล้วก็เลยตามมาที่นี่วิกโก้เนี่ยถามพ่อว่าเขาทำงานอะไรเดวิดเนี่ยก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนขายเนื้อและถามวิกโก้ว่าจะเปิดโปงเรื่องนี้ไหมวิกโก้เนี่ยก็บอกว่าเขาจะไม่ทำครับแต่ขออาศัยอยู่กับเดวิดสัก 3-4 วันต่อมาเดวิดก็จะไปเล่นบาสกับครอบครัวซึ่งก็ได้ชวนวิกโก้ไปด้วยเขานั้นก็ดีใจมากครับที่พ่อชวนไปทำกิจกรรมด้วยกันถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเล่นบาสไม่ค่อยเป็นก็เถอะแต่เขาเนี่ยก็ดีใจที่ได้อยู่กับพ่อพอเสร็จวิกโก้นั้นก็ได้ชวนให้เดวิดเนี่ยไปแคมปิ้งกับลูกๆในวันเสาร์แต่เดวิดก็บอกว่าเขาติดธุระกับเอมม่าและบอกว่าเขาเนี่ยก็มีครอบครัวจริงๆอยู่พอวิกโก้ได้ยินคำว่าครอบครัวจริงๆก็งอนเดวิดและบอกว่าลูกๆอีก533คนเนี่ยก็เป็นคนมีชีวิตจริงๆเหมือนกันและก็เดินหนีไปจากนั้นเดวิดก็เลยต้องไปแคมปิ้งกับลูกๆครับซึ่งก็ง้อวิกโก้ขอโทษที่เขาพูดไปอย่างนั้นพอทั้งสองมาถึงสถานที่แคมปิ้งเดวิดก็ได้มาอยู่ท่ามกลางลูกๆของเขาอีกครั้งซึ่งทุกคนก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสนุกสนานเดวิดก็ได้เอาเนื้อในรถมาย่างแจกลูกๆกินแถมยังได้ถ่ายรูปหมู่ที่เป็นครอบครัวโคตรใหญ่ตกดึกก็ได้เล่นดนตรีร้องเพลงกันพอวันต่อมาเดวิดก็ได้พาลูกที่พิการมาที่นี่เพื่อมาพบกับพี่น้องทั้งหมดและหลังจากนั้นเดวิดก็ตัดสินใจบอกลูกที่พิการว่าเดวิดเนี่ยคือพ่อของเขา ต่อมาเดวิดก็พาเอมม่าไปกินข้าวกับครอบครัวซึ่งก็เป็นครั้งแรกพี่ชายสองคนก็พากันเผาเดวิดกันใหญ่ซึ่งพ่อก็ได้บอกเอมม่าว่าเดวิดเนี่ยเป็นคนไม่เอาไหนก็จริงแต่เขาเคยพาครอบครัวไปเที่ยวเวนิสหลังจากที่แม่เสียแถมเป็นคนจ่ายเงินทั้งหมดและบอกว่าถ้าเอมม่ายอมรับความผิดพลาดของเดวิดได้เนี่ยเธอจะได้ช่วงเวลาที่มีความสุขกลับมาซึ่งเงินที่เดวิดพาครอบครัวไปเที่ยวเนี่ยก็คือเงินที่เขาบริจาคน้ำเชื้อได้นั่นแหละครับจากนั้นไม่นานข่าวเรื่องลูก 533 คนตามหาพ่อที่ชื่อสตาร์บัคก็เริ่มดังขึ้นสำนักข่าวให้ความสนใจกับเรื่องนี้เบธเนี่ยก็ได้มาบอกเดวิดว่าจะช่วยเดวิดฟ้องร้องค่าเสียหายให้ได้แต่เหมือนเดวิดตอนนี้ก็ไม่อยากทำซะแล้วและหลังจากนั้นเจ้าหนี้เนี่ยก็ได้มาตามทวงเงินกับพ่อเดวิดครับทำให้พี่ๆนั้นโกรธมากที่เดวิดเนี่ยนำพาความเดือดร้อนมาใส่ครอบครัวซึ่งพอเดวิดจะไปขอโทษพ่อพ่อก็กลับโกรธเขาและก็ไล่เขาเนี่ยไปให้ไกลเดวิดจึงต้องตัดสินใจที่จะฟ้องร้องคลินิกที่เขาบริจาคน้ำเชื้อครับเพื่อนำเงินมาใช้หนี้ซึ่งเบธเนี่ยก็เตรียมตัวเพื่อช่วยเพื่อนเต็มที่นะแต่จริงๆแล้วเขาเนี่ยก็เป็นทนายที่ไม่เก่งเท่าไหร่หรอกครับแต่เขาก็อยากพิสูจน์ให้ลูกๆและแม่ของเขาได้เห็นซึ่งลูกๆของเขาเนี่ยยังไม่มั่นใจในตัวพ่อด้วยซ้ำเวลาต่อมาเบธก็ได้มาขึ้นศาลเพื่อสู้คดีให้เดวิดโดยอีกฝ่ายนั้นขอให้ชายที่ชื่อสตาร์บัคเนี่ยเปิดเผยข้อมูลเพราะเหล่าลูกๆเนี่ยมีสิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่จะได้รับรู้ว่าพ่อของพวกเขาเนี่ยเป็นใครด้านเบธเนี่ยก็ค้านโดยเขาเนี่ยก็พูดโดยไม่มีความขัดแย้งเลยบอกว่าชายที่ชื่อสตาร์บัคได้เซ็นสัญญาปกปิดข้อมูลไว้หมดแล้วและบอกว่าเป็นความผิดของคลินิกที่ทำให้เรื่องใหญ่โตขนาดนี้เกิดขึ้นถึงแม้เขาจะเห็นใจเด็กๆก็ตามซึ่งศาลก็ได้รับไปพิจารณาและตัดสินว่าสตาร์บัคนั้นชนะคดีเพราะมีสิทธิ์ปกปิดข้อมูลตัวเองและได้รับเงินชดเชย 200,000 ดอลลาร์เบธก็ดีใจมากๆครับสื่อต่างๆก็รีบมาขอเขาสัมภาษณ์เบธก็ไม่ได้พูดเกี่ยวกับคดีเลยนะขอบคุณลูกๆของเขาและก็บอกแม่ตัวเองว่าทำได้แล้วนะแม่แถมยังหลุดปากเรียกเดวิดออกทีวีอีกสื่อเนี่ยก็รีบถามว่าเดวิดคือใครครับเบธเนี่ยก็เลยต้องบอกว่าเดวิดเนี่ยเป็นคนรักของผมเองทางด้านลูกๆของเดวิดก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าถึงแม้พวกเขาจะแพ้แต่ก็ยังมีความหวังว่าพ่อของพวกเขาเนี่ยจะเปิดเผยตัวตนให้พวกเขารู้แถมยังบอกว่าถึงแม้ว่าคนอื่นจะพูดถึงพ่อยังไงพวกเขาลูกๆไม่เคยคิดร้ายกับพ่อเลยเพราะยังไงพ่อนะก็คือผู้ให้ชีวิตของพวกเขาซึ่งเดวิดก็ได้ดูทีวีอยู่ที่บ้านเขาเนี่ยก็ซึ้งเลยนะจากนั้นเดวิดกับเบธก็ได้มานั่งคุยกันอีกรอบเดวิดถามเบธว่าถ้าเขาเปิดเผยตัวตนเนี่ยเขาจะเสียเงิน 200,000 ไปใช่ไหมเบธก็บอกว่าใช่เดวิดก็เลยบอกว่าเขาอยากลองทำในสิ่งที่ถูกต้องดูพอเดวิดกลับมาบ้านก็ได้มาเจอพ่อตัวเองรออยู่เดวิดก็บอกพ่อว่าเขาเนี่ยคือสตาร์บัคเองพอรู้เนี่ยกลับหัวเราะซะงั้นแถมบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะและเดวิดเนี่ยคือไม่กี่คนบนโลกที่รับเรื่องแบบนี้ได้ซึ่งพ่อเนี่ยก็ได้เล่าว่าตาเนี่ยเคยให้เงินพ่อ10 ดอลลาร์เพื่อให้พ่อเนี่ยออกมาใช้ชีวิตแต่พ่อก็ไม่มีโอกาสใช้ตาคืนแต่พ่อก็ยังโชคดีที่มีลูกๆเนี่ยอยู่ด้วยตลอดเวลาพ่อก็เลยให้เงิน10 ดอลลาร์กับเดวิดเหมือนอย่างที่ตาเคยให้แต่ก็ไม่ใช่แค่10 ดอลลาร์เท่านั้นพ่อเทเงินที่เหลือบอกนี่คือส่วนแบ่งมรดกของเดวิดเพื่อเอาไปใช้หนี้เดวิดเนี่ยก็ขอบคุณพ่อและร้องไห้จากนั้นเดวิดก็ตัดสินใจทวิตข้อความลงโซเชียลว่าเขาคือเดวิดชายที่ชื่อสตาร์บัคซึ่งพอลูกๆเขาได้รู้ก็พากันรีบตามหาตัวเขา และตอนนี้เอมม่าก็ได้เข้าโรงพยาบาลคลอดลูก เดวิดก็ไปเฝ้าเธอที่โรงพยาบาล และลูกของเขาก็คลอดออกมาแข็งแรงดี เดวิดนอนเฝ้าเอมม่าทั้งคืน รุ่งเช้าพยาบาลก็เข้ามาปลุกเขา บอกว่าครอบครัวเขามาหา พอเดวิดออกไปก็ได้พบพ่อและพี่ชายและลูกๆของเขาทั้งหมด 500 กว่าคน ที่มาร่วมยินดีที่น้องชายเกิด พ่อก็เข้ามากอดเดวิดพร้อมกับลูกๆทั้งหมดก็เข้ามากอดด้วย เดวิดก็บอกลูกๆว่าเขาเนี่ยคือพ่อของทุกคน ลูกก็ยิ้มดีใจ และขอเดวิดเข้าไปเยี่ยมน้อง เดวิดนะก็บอกว่าจะคุยกับเอมม่าให้ เดวิดเข้าไปหาเอมม่าและขอเธอแต่งงาน ซึ่งเขาก็ได้บอกเธอว่าเขาเนี่ยคือสตาร์บัคทำให้เอมม่านั้นช็อกเสียใจมาก แต่เดวิดก็อธิบายให้เธอฟังจนเธอเข้าใจ ว่าเขาเนี่ยยอมเสียสละเพื่อลูกทั้ง 500 กว่าคน ทั้งสองก็ได้จูบคืนดีกัน จากนั้นเหล่าพี่ๆก็มาดูน้องของพวกเขาอย่างมีความสุข เดวิดก็ได้ออกไปเจอกับลูกๆ ลูกๆทุกคนก็ต่างมารุมกอดเขาด้วยความดีใจ และเดวิดก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเป็นพ่อของเด็ก 500 กว่าคน และหนังก็ได้จบลงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับหนังเรื่องนี้ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.4 คะแนน Rotten Tomato 40% ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mozz Video ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ